นี้เพลงมีนัดกับพี่หญิงหญิงนะคะ เอ๊ะทำไมยังไม่ทักมาตอนเช้าไม่ตื่น บันเทิงตั้งแต่เช้าเลย
ฉันไม่สายฉัน on time มาก
นี่นะคะ กรอบนะ
เกือบจะชนรถคนนี้ เขาหลอกดิฉันมา เขาหลอกฉันมา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับ Plengkwan Official อีกแล้วนะคะ วันนี้เพลงมีนัดกับพี่หญิงหญิงนะคะ วันนี้เพลงนัดนางไว้ 11 โมง ก็ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ทักมาตอนเช้า คือตังหงิดตังหงิดตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ก็คิดว่าพี่สาวเราเนี่ยเป็นคนตรงต่อเวลาเนาะ เป็นคนแบบว่านัดนี่ไม่เคยจะเทเลย เราก็เลยลองโทรไปแกล้งๆซิเพราะเราถึงคอนโดนางแล้ว 11โมงครึ่งนางยังไม่ตื่น เพลงนัดกัน 11 โมงนะคะ นี่ก็รอพี่หญิงนะคะ อาบน้ำนางบอกว่าขอ 10 นาที เห็นไหมคะ บันเทิงตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันนี้เพลงจะพาพี่หญิงหญิงไปทำอะไร แล้วก็ไปกินอะไรบ้างนะคะ มาแล้วจ้า คนสาย
ฉันไม่สายฉัน on time มาก นี่จะเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องก็คือนางอะนัด 11 โมงใช่ปะแล้ว 10 โมง 20โทรมาบอกว่าเพลงจะถึงแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ถึงแล้ว ตื่นยังถึงแล้ว
ยังตอนนั้นน่ะยังไม่ตื่นสติยังไม่อยู่กับตัวยอมรับว่ายังไม่ตื่นแต่ฉันก็แบบเฮ้ยพี่ขอโทษแป๊บนึงรอ10 นาทีรอ10 นาทีรอแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยสรุปพออาบน้ำเสร็จสติมาเหมือนแบบว่า เริ่มมีสติแล้วก็เลยแบบเดี๋ยวก่อนนะนัดฉัน
11 โมง
11 โมง มาทำไมวะตั้งแต่ยังไม่ 10 โมงครึ่งแต่ว่าฉันก็ on time ถือว่าฉันก็ทำได้ดีในเวลาที่มีอยู่
แต่พี่หญิงคือตรงเป๊ะเลยนะ
เฮ้ย
11 โมงก็คือ 11 โมง
มันก็อดติดกากเพชรไงตอนแรกจะติดกากเพชรไงแบบว่าถามนอสาวว่านอสาวจะเอาแบบว่าสวยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยถ่ายวอล์กกับนอสาวว่าเอาสวย
เออ สวยที่สุด
สวยที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยโอเคได้เดี๋ยวจะติดกากเพชรไปนะอะไรเงี้ยวันนี้จะพาไปไหนคะ
วันนี้จะพาไปกินอูด้ง ซึ่งนัดกับพี่หญิงหลายรอบแล้วอูด้งเนี่ย
ใช่แล้วก็เทมาตลอดเลย
วิ
อุ้ย
ไม่ว่าง
ไม่อ๋อทำงาน
ใช่ แล้ววันนี้ว่างแล้วก็
วันนี้ว่างแล้วก็เลยทำตามสัญญา
พาไปใช่
เราจะทำตามสัญญา
อุ้ย
<laughs> อะไร
ตื่น
ทำตามสัญญา ทำไมคะคุณผู้ชม
ในที่สุด ก็ได้กินสักที
ที่แบบว่าชวนแล้วก็เทชวนแล้วก็เท แล้วก็มีการถามอีกว่าอ้าวพี่ยังไม่ได้ไปกินอีกเหรอ เพลงกูไม่รู้ว่าร้านไหน
เทไปหลายรอบ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านทีซึรุราเมงนะคะ นี่ร้านนี้ เราต้องสแกน เพลงอะเคยมากินแล้วประมาณ 3-4 รอบ แล้ววันนี้ก็พาพี่หญิงมากิน ใช่
อ๋อจะแบบอันนี้เองเลย
พี่เออใช่ นี่เราก็ต้องสแกน เพื่อที่จะดูเมนูนะคะ
แบ่งกัน
พี่สาวสั่ง
อ่ะให้หญิงเป็นคนกด
เอาเร็วๆด้วยนะ เร็วๆ
เออ แล้วนะ
กินให้หมด จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาทำเส้นเองทุกวันนะ
หรอ
ใช่
ใหม่สดทุกวัน
ใช่ มันมี2สาขานะคะ มีสาขาอโศกแล้วก็สาขาทองหล่อ สาขาอโศกตรงข้ามตึกเราเลย
อ๋อเหรอ
เยื้องๆกันเออถ้าสมมติว่าแบบไปตึกอะไรเงี้ยไปกินได้
เขานี่สายกินจริงนะเนี่ย
อุ้ย พูดเหมือนเป็นหุ้นส่วนเขาแต่ไม่ใช่ นี่นะคะ หืม
อืมอร่อย
เส้นเขาหนึบมาก
เรื่องความสุขเลย
อร่อยไหม เส้นอร่อยเนาะ
ดีนะแค่หนึบๆมากเลย
เส้น อืมแล้วก็ซอสมันอร่อยมาก
อันนี้คือเขาทำเองทุกวันใช่ไหมคะ
เค็มๆใช่
อืม
นี่ นี่นะคะ อืมอร่อย อร่อยมาก
หนักแบบ
<laughs> กุ้งตัวใหญ่มาก ไป กรอบนะ อร่อยไหม
ของทอดอะเนาะ
เออของทอดยังไงก็อร่อย
ทอด อร่อยมาก ไม่ไหวอะ
ใหญ่มาก อืมอืม อร่อยเหรอ กรอบมาก เออ อืม กินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะพาไปไหนต่อทีนี้
เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟแต่เราเพิ่งอิ่มไงก็เลยจะพาไป
ไปไหนอ่ะช้อปปิ้ง
ไม่บอก เดี๋ยวไปเจอกันที่
อ่ะ มีให้ลุ้นอีกแล้ว
หนึ่ง
ที่ไหน
เออนะ
กำแพงนะข้างหน้านะ
เออนะ
ว้าย ฉันบอกเธอแล้วว่ามันเป็นกำแพงคืออะไรอ่ะอยู่ดีๆก็บอกให้ถ่าย react ตัวเอง คืออะไรอ่ะ
ถ่ายเรียกตัวเองว่าตัวเองงงอยู่
เออ
ว่าน้องพามาไหน
ถ้า อีตู้สติกเกอร์นั้นใช่ปะ
ใช
ไม่เค่ยมา
เราจะพาพี่มาถ่ายตู้สติกเกอร์
ระหว่างรอกินกาแฟ โอ้ยน้องมันไม่ให้เข้า
ใช่ ให้เข้าก็เรามาร้านนี้
อ๋อมันต้องมีรปภมาเปิดให้
พามาถ่ายรูป
โอ้ทำไมน่ารักจัง ไม่เคยมา ปล่อยรถ ที่เกือบจะชนรถคนอื่น เก่งมากค่ะ ไป
นี่นะคะ นี่นะคะรูปที่เราได้ นี่นะคะ คนเหงาสองคน จะพาไปกินกาแฟนะคะ
ป่าเลี้ยงเอง
แต่งตัวแมนมากไม่ได้นัดกันเลย ไม่ซื้อขาตั้งกล้อง ต่อไปนะคะ ก็คนสวยอย่างพวกเราก็ต้องไปนวดต่อนะคะ
ฉันชอบมากเลยลากฉันมาทั้งวันได้จริงๆ
เดี๋ยวไปนวดกันดีกว่า
คุ้มค่าไปจ้า
ถึงแล้วจ้า
โอ้ยกิจกรรมแน่นไม่ไหวจ้าวันนี้แน่น
วันนี้มานวด
ขอหลอกดิฉันมาค่ะทุกคนขอหลอกฉันมา
วันนี้นวด2 ชั่วโมง เป็นไงสบายไหม
สบายมากสบายไม่ไหว
หลับปะ
แล้วฉันก็ชอบมองข้างบนตลอดเลยนะคือ
เออเพลงก็มอง
คอยดูนะแล้วคลิปออกมาตาก็จะไปเหลืออยู่ข้างบน
เออเพลงก็มองตลอด ยูทูบเบอร์มือใหม่ไงก็
ยูทูบเบอร์
วันนี้จบวันตั้งแต่เช้ายัน
สนุกสนาน
5:30
ตั้งแต่ก่อน 10:30 อ่ะ 10:20
ขอบคุณพี่หญิงนะคะ
ยินดีค่ะครั้งหน้ามาเราไปเที่ยวอีกนะ
หรือว่าใครอยากให้เราไปทำอะไร แต่อย่าแพงแพงนะ บอกได้นะคะคอมเมนต์มาได้
นี่เมื่อกี้มีคนบอกว่าจิ้นด้วยนะคู่จิ้นหรือเปล่าไม่ได้เดี๋ยวเขามีคู่จิ้นของเขาคุณอากาศอ่ะ
อุ้ย
เราจะไปจิ้นกับเขาไม่ใช่เรา
มาเรามีคู่จิ้นหลายคู่ได้ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยด้านล่างได้ แล้วก็พี่หญิงฝากช่อง
ฝากช่องหญิงหญิงด้วยค่ะอุ้ยสะดุ้งแรงมากเมื่อกี้ฝากช่องหญิงหญิง Sarucha ด้วยค่ะแล้วก็ฝากคุณอากาศด้วยค่ะก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวให้เพลงพาไปเที่ยวใหม่
ได้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดแชร์ด้วยจ้ะ